ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นรองเท้าเกรด บี นะครับ สวยๆครับ เป็นงานรวมแบบนะครับ มีคัตชูด้วยครับนี่ถ้าใครขายแถวๆพวกที่มีมหาลัยมีอะไรอย่างนี้ครับ เป็นที่ แถวนักศึกษาเยอะๆอย่างนี้ครับออฟฟิศก็มีคัตชูด้วยนะครับ คัตชูก็จะปนๆกันไปนะครับ อันนี้งานชุดนี้หนึ่งร้อยคู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆครับ นี่นะครับ รายละเอียดตามวิดีโอเลยครับหนึ่งร้อยคู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆครับ ทางร้านก็จะค่าแบบให้นะครับ แต่ถ้าเหมาหมดครับก็ประมาณ ห้าหกร้อย คู่ครับ ถ้าเหมาหมดนะครับ ประมาณ ห้าหกร้อย คู่ครับ น่าจะไม่เกิน หกร้อย ครับ คู่ละ สามสิบ บาทครับ คู่ละ สามสิบ บาทถ้าเหมาหมด
อ๋อจะไม่มาตอนบ่ายก่อนแล้วไม่ไม่
นี่นะครับ
เดี๋ยวเจียวเขายังไม่เอาตัวอย่างมา
นี่สวยๆครับ รายละเอียดตามวิดีโอเลยนะครับ หนึ่งร้อยคู่ สามพันห้าร้อย บาท ถ้าเหมาหมดก็คิดคู่ละ สามสิบ บาทครับ นี่ครับสวยๆ ก็มีประมาณ ห้าหกร้อย คู่ครับ น่าจะไม่เกิน หกร้อย คู่ครับ นะครับสวยๆครับ สนใจทักมานะครับ มีคัตชูด้วยนะครับ ทางร้านก็จะค่าๆไปให้นะครับ ค่าแบบไปให้ หนึ่งร้อยคู่ สามพันห้าร้อย บาท เหมาหมดคิดคู่ละ สามสิบ บาท ก็มีประมาณ ห้าหกร้อย คู่ครับ
เดี๋ยวงงอ่ะ ให้ให้พี่เอาเงินพี่